พระธรรมและพระสงฆ์
ทุกคนพนมมือ
อโรคยะปรมาราภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ขอ เจริญพร คณะ คุณครูคณะทีมงาน คุณครูดาและคณะ ทีมงานสำหรับจัด กิจกรรม เสริม ทักษะ แห่งการ ประกอบวิชาชีพ ซึ่งเป็นวิชาชีพที่ ได้รับการยกย่อง จากองค์กรยูเนสโก ว่าเป็นการ ดูแลรักษา สุขภาพให้แก่ผู้อื่น ในศาสตร์ที่เรียกว่า ไทยมัสศาสตร์หรือนวดไทย นี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้น ในยุคของพวกเรา การนวดไทยนี่ เนิ่นนานมา อยู่ที่วัดโพเขาจะมี ตำนาน ฤาษีดัดตน และวัดโพจึงเป็น ต้นแบบต้นเรื่องของนวดไทย เราได้ยินคำว่าไปไหนไปวัดโพไปทำอะไร ไปนวด ชื่อเสียงของวัดโพในส่วนหนึ่งนั้น ก็คือการดูแล สุขภาพให้กับผู้คน โดยเฉพาะผู้คนที่ผู้เจ็บป่วย การป่วยแบบที่เรารักษากันนี้ เป็นโรคแบบนี้เป็นโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค ไม่ได้จากไม่ได้เกิดจากไวรัสไม่ได้เกิดจากแบคทีเรียไม่ได้จากกันแต่มันเกิดจากการใช้ชีวิตที่ไม่สมดุล อาจจะนั่งนาน ยืนนาน ทำงานแบบออฟฟิศ
สี่
คอมพิวเตอร์นาน ออฟฟิศซินโดรมหรือ ทำงานผิดท่า พลิกเส้นพลิก ทำงานมาทั้งอาทิตย์เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า นิ้วล็อกติดขัดไหล่ขัด ไม่ต้องอื่นใดแค่บางบางทีเรานั่งในอิริยาบถใดบทหนึ่งนาน เอวมันก็ล็อกได้เหมือนกัน ก็ล้วนแต่ นำมาซึ่งความเจ็บปวด ทรมานร่างกายของผู้คน พระพุทธเจ้าตรัสว่าอโรคยะปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐโรคของคนเราคือมีโรคทางกายกับมีโรคทางใจ โรคทางใจ ได้ไหว้พระได้สวดมนต์ได้นั่งสมาธิ ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมอันนี้พอที่จะบรรเทาโรคทางใจได้ แต่โรคทางกายเนี่ย แม้แต่หลวงพ่อก็ยังต้องไปหาหมอ สวดมนต์ก็ยังไม่หาย นะอ่า นี่คือ เวลามันอ่า มันลงที่ไหล่นั่นมันก็ไปลงที่เท้าชาไปหมดอย่างเงี้ย นะพระอาจารย์ก็เคยไปหาให้หมอจับเส้นให้นวดให้แล้วมันก็คลายมันก็ดีขึ้น
หมอ physio ที่นี่หรือว่าหมอไทย
หมอหมอที่หมอไทยหมอไทย หมอนวดไทย ช่วยได้ เพราะฉะนั้น อโรคยะปรมาราภาโดยเฉพาะ ป่วยทางกาย เราช่วยเขาได้ แต่บางคนเวลาป่วยทางกายปุ๊บมันจะมาพร้อมกับป่วยทางใจ
อืม
จริงไหม เพราะว่ามันทำอะไรก็ไม่ได้คนเคยสุขภาพดีร่างกาย บึกบึนแต่ ยกของไม่ได้ ยกปากกายังแทบยกไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เดินไปกับสมัยก่อนเคยเล่นฟุตบอลได้แล้วนะเดี๋ยวนี้มันวิ่งไม่ได้เดินก็จะขยับขยับอยู่แล้ว
เครียด
มันทำให้เกิดนอกพอเป็นโรคทางกายปุ๊บมันก็ตามมาโรคทางใจมันจะตามมา
ค่ะ
หมดเวลาแล้วเหรอ อ๋อ มันทำให้เขา ป่วยทางใจ หลายคน นะเป็นตำรวจเป็นทหารที่บ้านเราหมอก็บอกว่า ผ่าตัด
ค่ะ
แบบนี้ต้องผ่าตัดพออายุมากขึ้นมาผ่าตัดลำเสี่ยงนะ อาจจะไม่กลับมาก็ได้ อายุมาก
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่คือพวกเราที่ จะ ไป ช่วย เขาได้ โรคที่ว่านี้มันก็จะช่วยเขาได้ บางคน ป่วยไม่มากหรอกป่วยกายนี่ไม่มากแต่ว่ามันขัดขัดรักษาหายนั่นแหละแต่อยากมาหาหมออีก เพราะว่าหมอพูดดี
บาย
หมอคุยดี
หมอเป็นจิตหมอจิตด้วย
หมอเป็น
<laughs> จิตวิทยาด้วย
หมอเป็นจิตวิทยาให้ได้ไหม
ด้วย
ใช่
ใช่ไหม นอกจาก consult ดูแลรักษาสุขภาพเขาได้ก็ consult ให้ใจจิตใจเขาได้อีก
ไม่เรื่องจริงค่ะพระอาจารย์
จริงไหม
จริงค่ะจริง
มันช่วยเขาได้
ใช่
มันช่วยเขาได้ดูแลกายดูแลใจหายแล้วล่ะแต่ว่าอยากมาอีกเพราะอะไร คุณหมอพูดดี คุณหมอให้กำลังใจดีคุณหมอ
เล่าเรื่องส่วนตัวเหรอพระอาจารย์
บางที นะ
เล่าเรื่องส่วนตัวเลย อย่า อย่าเมียอย่าสามีลูกเต้าค่ะใช่
เออใช่ไหม เออ ไม่ไม่กล้า บอกไม่กล้าบอกคนใกล้ๆแถวนั้นน่ะที่บ้านไม่กล้าบอกแต่มากล้าบอกหมอนวด
ใช่ใช่
ใช่
จริงไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
เออ เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า เขาดูแลสุขภาพปุ๊บเขาไปเห็นได้พูดได้คุยเขาสบายใจ
ค่ะ
ได้สบายใจบางที เขาไม่กล้าตัดสินใจบางอย่างนะแต่พอคุยคุยปุ๊บเขาได้มุมมองเออใช่กลับไปทำได้เลย
จริงค่ะ
เขาเขาลืมไหมแบบนี้ เขาก็ไม่ลืมเขาไม่ลืม
กลับมาอีก
ลืมไม่ลงกลับมาอีก แต่เพราะฉะนั้นเราดูเราพวกเราดูแลกายให้เขาได้สุขภาพดีก็ยังไม่พอ ให้สุขภาพใจเขาได้ดีด้วยก็ได้ถ้าเราตั้ง จิตไว้ด้วยความปรารถนาดีด้วยความมีเมตตาอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วเราจะดูแลคนอย่างมีความสุข
จริงๆเหรอคะ
คือปรารถนาให้เขามีความสุขปรารถนาให้เขาหายโรคภัยไข้เจ็บเขาเรียกว่า
ค่ะ
เมตตา กัลยาณจิตจิตที่ประกอบไปด้วยความเมตตามันมีเสน่ห์
ค่ะเพราะมัน
ถ้าจิตมีจิตเราประกอบด้วยความเมตตาทำอะไรมันก็มีเสน่ห์ทำอะไรมันก็จะนุ่มนวลพูดอะไรมันก็จะออกมาดีคิดอะไรมันก็จะเพราะมันเริ่มที่ใจของเราที่จะให้ ใจที่คิดจะให้ว่าเขาเขามาดูแลเขาทุกข์มาเราจะต้องให้เขาหายทุกข์กลับไป บางคนเดินขยกขยกกลับมาเดินพอกลับออกไปโอ้เดินคล่องเราดีใจไหม เรายิ้มเราก็ภูมิใจใช่ไหม
เขามานี่เครียดเลยนะจ๊ะ
ใช่แต่พอเขาไปยิ้มได้
ค่ะ
ถ้าตั้งแบบนั้น คุณหมอจะเป็นคนที่ได้บุญ
ค่ะ
ได้บุญด้วยรักษาคนได้ด้วย
ค่ะ
นอกจากประกอบอาชีพได้แล้วนี่คือยังได้ ประกอบ วิชาชีวิต ให้กับตัวเองได้ด้วย
ค่ะ
ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลเวลาเราตั้งเจตนาแบบนี้ เพื่อที่จะ ดูแลผู้คนในแง่ของ การ เรียกว่านำ ธรรมะไปใช้ก็คือ ให้ตั้งจิตว่าเราพร้อมที่จะให้เขา จิตที่คิดจะให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มพูน คือให้ ใจในการที่จะดูแล การปรุงส้มตำคนหลายคนก็ปรุงก็ก็ใส่เครื่องเหมือนกันนะแต่ว่าความอร่อยก็ไม่เหมือนกัน
แล้วแต่ฝีมือค่ะเนาะ
เพราะฉะนั้น
การนวดการนวดก็เหมือนกัน
การนวดก็เหมือนกัน การนั้นการนวดก็เหมือนกันเพราะฉะนั้น นอกจากใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่ใจด้วย
ที่ขาดไม่ได้คือ พูดปลาร้า
นะก็ใส่ใจดูแลพูดคุย เราไม่ได้ นวดนวดไปคิดเรื่องอื่นอยู่เรื่อยใช่ไหม ไม่ได้นวดใส่ใจก็ใส่ใจดูแล
เปียกแฉะได้ไหม
ไม่รู้ใจมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ดูแลใส่ใจลงไปในนี้นี่มันจะเป็นการดูแลการให้ที่สมบูรณ์